สวัสดีทุกคนครับผมอยู่ผม kyoyakunch ผมจะเป็นอะไรครับ Lucky Block Sky PVP ตบมือแล้วตบมืออีกรอบนึง
นี่เหรอเปิดกวนตีนแล้วเหรอบอกว่าขอกวนตีนไง
ติดนะ
เดี๋ยว อันนี้คือกวนตีนใช่ไหม
ก็กวนพอตัวนะ ก็นิดนึง
นี่มึงกวนตีนใช่ไหม
ก็ไม่ได้เสกอะไรเกินตัวเหมือนมึงอะ
แต่กูกวนกว่าว่ะ โหลดการโอ้โหต้นไม้แตกเลยเนี่ยโอ้จบแล้ว ก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้เล่นสกายPVP ไปนะเราเปิด lucky block อะไรไปนะสายรุ้ง ก็มีคนบอกว่าชอบพี่บอยตอนหัวร้อนมากเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเหมือนเดิมนะพี่บอยก็จะหัวร้อนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเปิดกันเลยดีกว่ามาบอยเดี๋ยวเราเริ่มจากต้นไม้ก่อนแล้วกันเนาะมาว้าย
เฮ้ยอ่ะ ว้าย
โอ้โหเริ่มมาก็อุ๊ยมึงหายไปเลย3กล่องไหนของ
กูกด
อุ้ย โอ้โหแต่กูหายไปทั้งต้นเลยวะ <laughs> อุ้ยอันนี้เสียงโชคด้วยเนี่ย
ว้ายกูกายทั้งต้นเหมือนกัน
ก็มีคนบอกว่า sharpness เนี่ย x เนี่ยมันคือ10เหรอหรือว่ามันคือ6
เอ็กซ์คือ10กูลืมกดปุ่มเนี้ย
เอาเหรอ x คือ10เหรอ อ้าวก็คือเมื่อวานดาบที่กูตีมันคือ damage 8.5 เว้ยแต่ว่า sharpness x อะมันคือ10แต่กูทิ้งไปแล้ว2อัน <laughs> อุ้ยนี่เราเผลอไปเปิดแล้วได้แครอทมา
จริงๆทุกคนนะจริงๆทีมันล้มมวยนะทุกคนจริงๆมันให้ผมชนะเว้ยจะได้แบบ
ว้ายอีกแล้วอ่ะ
ว้าย
ล้มมวยก็บ้าแล้วเสี่ยงโชคอุ้ยนี่เป็นเพชรเราขุดมาเพื่อที่จะ อุ้ยคราฟชุดเกาะ โอ้โหได้เพชรทองมา
เฮ้ยโหแม็กมันหายไปอีกแล้วมั้ง
หายไปอีกแล้วเหรอไหนตรงไหนหาย <laughs> โอ้โหบอยหัวเราะอีกแล้วทุกคนมีความสุขไหมโอ้โหผมนี่แบบมีความสุข happy มาก
แม่งทุกคนไม่ซาดิสเหรอทุกคนชอบแต่ผมหัวร้อนเหรอวะ
อันนี้กินแล้วเพิ่มเลือดแล้วก็โอ้โห regen เลือดด้วยเยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวเราต่อก่อไปหากันดีกว่าเหงาเหงาโอ๊ย
อะไร
จะยิงทำไมเนี่ยเฮ้ยว้าย อะไรเนี่ยโอ้ระวังมันก่อนนะจ๊ะ มังกรมึงแต่มันขวิดเกาะกู โอเคนะตอนนี้เราก็ซ่อมเกาะที่แบบมังกรมันขวิดออกไปออกแล้วเนาะก็เป็นประมาณนี้ส่วนบอยก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
หุ้ย
ได้อะไร อุ้ยเพชรทอง
เดี๋ยวจะโดนแค่ว่ากูเลย
ไม่ได้ใช้นะโอ้ยทำไมมันแกล้งเราเนี่ยเราควรไปแก้มันไม่ใช่เหรอ
คนบอกอยากเห็นผมหัวร้อนเหรอเราลองเปลี่ยนไหมอยากเห็นไอ้ที่หัวร้อนไหม
ไม่เปลี่ยนอุ้ยโอ้โห Lucky Land โอเคนะกลับมาต่อนะครับเมื่อกี้เกมมันแค่นะว่า Lucky Land มันเยอะมากมันตกไปจากท้องฟ้านะครับแล้วบอยมันก็ได้กล่องเราไปกล่องหนึ่งครับโอเคมาต่อดีกว่าปึ๊บอุ้ย creeper Lucky Block creeper เปิดได้ไหมอ่ะ
อ๋อหมา
อุ้ยเปิดได้โอ้ยเปิดทำไมเปิดแล้วเป็นระเบิดอุ้ยดาบไม้ โอ้โห โคตรดี ดาบไม้โคตรดี บอยถ้าบอยมีบล็อกบอยก็ต่อมาหาเราบ้างก็ได้นะ
ทำไมดียังไงวะ
<laughs> เหงา
คนเราไม่จำเป็นต้องไปหากันเลยเพราะงั้นเราต้องมาเจอ
อุ้ยโอ้โหดาบนี้สุดยอดเลยอะแต่ว่ามันไม่เพิ่มเลือดอ๋อเพิ่มเลือด แล้วทำไมเลือดเราเยอะขนาดเนี้ยเพราะเรากินแครอทหรือเปล่าว่าจำไม่ได้
ที่เรายังไม่ได้นี่แหละนะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกาะ
ยัง spawn noob บ๊อบ อ้าวลืม เปิด monster นี่เอาอ๋อไม่เปิดแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วลืมไป
Holy shit
มัน <laughs> โอ้ยกูลอย บอยแตงโม เอาไหมแตงโมของบอยเอาไปต่อไป อันนี้เป็นแครอทไม่ enchant นะครับ ก็โอ้โหกาก enchant ดีสุดแล้ว ไม่เลยไม่ได้แก้บอยเลยมันปาเลยมาอีกแล้วเนี่ยโอ้
Why
ทำไมมันแก้เราเทวะเนี่ยสลามไม่นะ
ว่ากูต้องถามกันทำไมกูโดนกับมึงด้วยวะ
อันนี้ noob killer ฮะ
ทำไมกูโดนไปกับมึงด้วยวะ
ไม่รู้อ่ะอุ้ยนี่เป็น key ถ้ากิน key กลัวเกม crash อยู่เหมือนกันอุ้ยนี่ไงบินได้แล้วมาหาแล้วว่าไง กาก
เมื่อกี้ที่กูบินไปหามันแล้วก็กูก็กินขี้เหมือนกัน
อ่ะเหรออุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห Lucky Block อีกแล้ว Lucky Land เหรอ
ที่แรก ใช่
แต่รอบนี้เกมไม่ crash อันนี้เป็นอะไรอ่ะเอฟเฟกอะไรอ่ะอยากรู้ก็ต้องลอง
มึงว่าจะมาทำไมถึง ไม่ cast
ทำไม
เพราะคนมีดวงเขาเปิดอ่ะมึงไม่มีดวงอะเกมไม่ cast
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เกี่ยวไงเพราะคนมีดวงเปิดมันถึงได้เป็น
อุ้ยแอปเปิลแอปเปิลดีมใช่ไหมเนี่ยอุ้ยกินแล้วบินได้ ว้าย นี้ไม่โดนโอ้โหจบแล้ว อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นกระดูก damage 3,000เลยเหรอ น่า sharpness 3,000นะบอย กินไหม
อะไร
<laughs> อันนี้เป็นแอปเปิลอีกแล้วแอปเปิลบอยได้แอปเปิลอุ้ยเปิดทิ้งดาบ 3,000 ไปอ้าวไม่เป็นไรกูมีดาบ 3,500 อยู่ลืมไป <laughs> ตกใจหมด
กูมีดาบ2 ล้านยังไม่พูดเลย
เอาเหรอ
ดีใจอะไร
กูมีดาบ damage 2,000 ล้านล้านเหมือนกัน Lucky Land อีกแล้ว
โอ้ยแล้วมันเยอะโอ้แหลก
<laughs> เห็นไหมดวงกูก็ดีเกมก็ไม่แคร์อีกแล้ว อันนี้เป็นเมล็ดโกโก้ โคโรนาเมล็ดโกโก้โคโรนา หุยดาบมันอันนี้แล้วตีได้รอบเดียวอะไร
โอ้โห
<laughs> ตัวกระเด็นเลยอ่ะ หุย เอาทำไม Lucky Block เป็นแบบเนี้ยมัน bug อ่ะ
โอ้หายไปอีกแล้วหายไปอีกแล้วหายหมดแล้ว
ไหนลองวางดูสิ
เราต้องเติมแล้วผมว่านะเพราะว่า
อุ้ย โคตรสวยเลย ก่อหายเหรอ อ่ะเอาไป นั่นแหละ Lucky Block เอาไปวางซะนะอุ้ยเอา
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องวางหรอกจริง
อ๋อ มันคือบอลสีแดง
ถ้ายิงโดนมันก็ระเบิดไงเพราะกูเคยปาใส่มึง ถ้ายิงไม่โดนก็เป็นงั้นแหละ โคตรโง่เลย
ไม่ตั้งใจยิงโดนก่อตัวเอง มันก็ตาย
ลองใหม่ดิลองใหม่
ไม่รอแล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไร นี่ก็ธรรมดานะเก็บไว้แล้วกันดาบสวยดีทิ้งดาบไม้ไป โอ้โหคลิปนี้กูจะแพ้กันไหมเนี่ยอุ้ยปืน อ้าว Amazing Bazooka เซิร์ชค้างเหรอ
ไม่
อ๋อเซิร์ชไม่ได้ค้างแต่ว่าทำไมบาซูก้ามันยิงไม่ได้วะเนี่ย
ตกใจหมดเลย
ทิ้งไว้แล้วกันตกใจอะไรโอ้ยช่วยด้วยอ้าว ตาย โอเคต่อไปอุ๊ยกางเกงอุ๊ยใส่แล้วขุดเร็ว โอ้โหบอกเลยบอยจะได้เจอแบบนัก PVP แบบขุดเร็วที่สุดในโลก Mrteekung ที่ไปแข่งสีชมพูมาแล้วชนะ ทั้ง3มินิเกมเลยรู้ไหม
สุดยอด
มินิเกมแข่งเรือทุกคนรู้ไหมว่าบอยมันเกมหลุดไปนะทุกคนต้องโทษบอยนะที่แบบแพ้แข่งเรือ
ทำ ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
<laughs> เนี่ยตัวสำรองก็งี้แหละเล่นไม่ดีอะจบแล้ว <laughs> กูว่าตัวสำรองเหมือนกัน <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นพั่วธรรมดาไม่มีอะไรมากทิ้งไป
ไม่ตายจากกูหรอกมึงอ่ะ ฮะหัว
พั่ว <laughs> อุ๊ยอันนี้อะไรวะเนี่ย กินแล้ว
จะล่วง
magic อะไรเนี่ยผมไม่รู้เอฟเฟกต์นี้นะแต่ว่ามี magic shield อยู่ magic shield ก็น่าจะกันพวกยังไงอ่ะ มันกันพวกเวทมนต์แล้วมันกันแล้ว Minecraft มีเวทมนต์ได้เหรอวะ อะไรคือเวทมนต์ใน Minecraft อะบอย
มาโฮไง
อุ้ยแร่บอยยืมโต๊ะ craft หน่อย
มึงทำลายไปแล้วอย่ามายืม
เอาเหรอมันเสกแล้วเราต้อง craft เสื้อแล้วก็รองเท้า craft อะไรเดียมีอะไร craft ได้บ้างวะเนี่ย อันนี้เป็นหมวกอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วก็รองเท้าโอ้โหเอฟเฟกต์เยอะมากแล้วก็กางเกง
เฮ้ยผมได้ธนู
เรียบร้อยเอากางเกงมีแล้วดีกว่ากูยังไม่มีเสื้อกูลืมไปเนี่ยได้เสื้อละ โอ้โห
มึงใช้แร่สีอะไรครับ
แร่สีจำไม่ได้ โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะมาก มาเปิดต่ออุ้ยธนูโอ้โห
โอ้หายไปแก
เกียร์กอเกียร์กอ
โอ้ลีชิต
มาเรามารีบเปิดกันดีกว่านะผมว่ามันเริ่มจะนานไปแล้วนะครับ lucky block นี้ก็แบบยังเยอะอยู่เลย มาเราเล่นลีลาไงไม่ใช่หรอก <laughs> บอยบอกว่าให้แบบเล่นลีลานะครับอันนี้ดาบจะมีแล้ว
หลักฐาน
หลักฐานก็ในแชทแต่ว่าบอยลบข้อความไปหมดแล้ว อุ้ยแร่สีแดง เฮ้ยมันดีเปล่าวะ วิดีโอเกม impossible วิดีโอเกมที่เป็นไปไม่ได้ โอ้โหเป็นไปไม่ได้มันคือ stick แล้วนี่หว่าเอา stick มันไปครับเป็นดาบก็จะได้ดาบเกนจิ damage infinity นี่แหละที่เราต้องการ
ก็ได้มาแล้วไม่เห็นพูดเลย
เอาเหรอแต่ว่านี้มันยิงได้นี่หนุกกว่า
โอ้โหกูเห็น
อุ้ยคีเห็นอะไร
โอ้โห
เพิ่งเห็นอะไรว้าย
เมื่อกี้บอกกูเยอะขึ้นโอเคถือว่า
โอเค
ผมขี้เกียจจะเปิดละ
โอ้ยโอ้โห lucky block กูเยอะขึ้นเหมือนกันวะ
โอ้โห
ขอมังกรได้ไหมมังกรแบบมาช่วยควิดก่อหน่อย มาจะเริ่มรัวนะจะเริ่มรัวนะไม่ดีด้านะ <laughs> ใครช้าอันนี้ได้เป็นแอปเปิลบางทีขอเราก็เยอะไปนะทิ้งดาบพวกนี้ไปแล้วกันเพราะว่าเรามี damage ที่เยอะกว่าแล้วนะครับ เพชรทองนี่ก็ทิ้งไปเถอะอุ้ยอันนี้แต่ว่าอันนี้ lucky block มันบวก 2,000 เลยอะไหนลองเปิดดิ โอ้โห 2,000 แต่ไม่หลอกอะไรเลย
โอเคผมจะเริ่มเปิดโลแล้วนะ
<laughs> ทำไมรัว <laughs> จะช้าไม่ได้เหรอ
ไม่ไหวแล้วนะก็มาแล้วนะ
อุ้ยปืน ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> ปืนนี้ก็โอเคนะอันนี้เป็นพวก
ไหนบอกมึงรีบ
โอ้ยโอ้โหเปิดตั้งนานเพิ่งมาได้ monster โอ้โหลืมเลยว่ะบอยลืมไปว่ามี monster เลยเพิ่งได้ monster ปึ๊บอุ๊ยถ้าเราเปิดหมดเราก็แกล้งบอยได้ด้วยว่าเรารีบเปิดดีกว่า มาโอ๊ยเอ้า ถ้าเราเปิดหมดนะครับเราก็จะสามารถยิงปืนรัวๆใส่บอยได้ใช่แล้วนี่คือภารกิจของเรา แน่นี้ได้แล้ว โอ๊ยโอ้ โอ้ยแต่ละอย่างโอ้โหบางทีผมว่าเราควรลดมาบางทีแบบผมก็สร้างใหญ่เกินไปผมกลัวแบบมันแป๊บเดียวไงมันไม่น่าแป๊บเดียวอะล่ะอ้าวค้าง อ้าวอ๋อกูเป็น game mode กูลืม <laughs> กูเป็น game mode แล้วกูเปิด lucky block ไอ้ชิบหาย โอ้ย ต้องขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะวิดีโอเกมแบบว่าแต่ละอย่างอุ๊ยได้บอลนี่มาแล้ว นี่แหละบอล OP โดนเต็มเต็ม
เสร็จแล้ว
<laughs> ยังไม่เสร็จรอก่อนอ้าวบอยกรอบบอยหมดแล้วนี่
หมดแล้วกูซักหมดแล้ว
รถมึงดูกรอบกูโคตรเยอะเลยช่วยเปิดบ้างก็ได้นะ อุ๊ยกระโปรงโอ้ใส่แล้วโอ้นี่มันแหลกอะนะครับเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันอะไรวะเนี่ย
ไม่
ตัวแมงมุมทำไมมันลอยอะ โอ้โหยังไม่อยากยิง โอ้ยเสียงโชคอีกแล้ว Lucky Block นี่มันเหงาจริงๆคิดถึงมังกร
กูบิน กูบิน กูบินโล
อ้าว มีคนใส่แล้วมันลอยนี่อ้าว
ใช่
แล้วใครใส่แล้วมันลอยอะ
มึงสิ
เอารองเท้ามันทำให้ลอยเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยไงวะ
เอากูว่าทำไมมุมมันลอยอุ๊ย stick หล่นไปอีกแล้วอันนี้กระเด็นอ๋อนี่ protection เอามาทำแบบวะเนี่ยถือไปมันก็ไม่ได้กันซะหน่อย อันนี้เป็นอ๋อกางเกง ก็กากนะครับก็ไม่ได้ดีมาก ช่วยเปิดบ้างก็ได้นะเหงา โอ้โหมาจัดไปเลยช่วยเปิดขอในดีบอกด้วยนะ
ฮุร่า
ขอในดีบอกด้วยไม่ใช่เก็บโอ้
ไม่รู้ฮุร่า
ขอในดีบอกด้วยนะ โอ้โห
โอ้มันตื่นเลยมันตื่นเลยฮุร่า
โอ้โหรัวจริง อย่างนี้ที่ต้องการ โอ้ย
กูม่วงอะมาต่อยที
Wither มันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ Wither อ๋อมันหายตัวอยู่ กูตายโอเคปิด Wither ละหมดยัง ไหนมีอะไรบ้าง ดาบ
ไม่มันจะไม่มีอะ
แล้วก็กล่อง อันนี้เป็นยา ดาบเกนจิ
มึงเปิดช้ามากเลยทีจริงๆ
หมวก ยังไม่หมดเลยอะช่วยเปิดหน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะลดละกันนะครับเพราะว่าแบบมันเยอะไปจริงๆโอ้โหลาวา เสียงโจ้ยกูดูดีๆหน่อยก็ได้นะ <laughs> โอเคตอนนี้หมดแล้วใช่ไหมอ๋อยังไม่หมดมีเหลืออีก2กล่องข้างหน้า โอเคครับหมดจริงจังแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ไปจัดของก็ไปเลือกของกันแล้วกันนะผมจะเอาไหนมาสู้กับบอยบ้างโอเคแล้วก็ไปเจอกันตอนที่จัดของเสร็จเลยดีกว่า
โอเคตอนนี้เราเปิดที่บล็อกเสร็จแล้วผมพร้อมที่จะสู้กันแล้วคลิปผมจะ
เยอะ มันก็พูดผิดตอนไหนก็คลิปมันอยู่ใต้คลิปชั่นไงเอ้ยคลิปช่อง
ถ้าผมจะรีช่างเลยผมชอบอยู่ก่อนแล้ว subscribe เป็นอะไรให้ผมด้วยไปเริ่มสู้กันเลย
อ๋อคือไปกดอันไลน์แล้วอัน subscribe ใช่ไหม
ตามใจมึงเลย
โอเคมาเดี๋ยวเราก็ขอกินเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะก็ชุดก่อนที่ผมเลือกก็จะเป็นประมาณนี้อ้าว อย่าเพิ่งตียังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ตีอะไรตีอะไรหลักฐานหลักฐานหลักฐาน
แป๊บนึง อย่าเพิ่งโอ๊ยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บเอาของสลับแป๊บนึงขอกินก่อน อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่เรากินแล้วเราจะชุบชีวิตได้หรือเปล่าวะไม่น่าใช่นะ <laughs> มา
มา
บอกเลยเอฟเฟกต์เราเยอะเราจัดไปเลยเราจะไม่แพ้เราจะชนะใช่ไหม
เราก็จะไม่แพ้เว้ย
โอ้โห โอ้โหยิงใส่อัดเข้าไปอีกนะไม่ใส่ดีกว่าพอแล้วแต่เกม crash มาพอแล้วสู้กันเลย
อยาก
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
เอาในเมื่อมึงถอดในเมื่อมึงถอดกูถอดด้วยดิ
ถอดขับได้แค่เสื้อเอามา
อยาก กูถอดหนังสือทั้งเก่งอ่ะอยาก
เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ย อันนี้เป็นบอลที่เราแกล้งตอนแรกจำได้ไหมเนี่ย
กูว่าแก้เหมือนอย่างเงี้ยแหละตอนแรกอะ ต้องใช้ท่าไม่ตาย นี่แหละอยาก
ไหนถ้าไม่ตายก่อก็ไม่แตกมาต่อไปเราถอดอะไรดีถอด หมวกดีกว่ามาโอ้วันที่เราจะก่อนเลย
กูให้หมดเลยกูต่อให้
โอ้ย ชิบหายแล้ว
เอ้า ฮะทำอะไรอะไรน่ะ
นี่กูจะโดนด่าโง่กันเลยเหรอ
อะไรวะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรแค่ถอดหัว อันไหนตีมาดิ หัวมันโอพีนี่หว่าเลยถอดหมวกออกด่า เดี๋ยวขอตีหน่อยขอตีหน่อยอยู่ไหน นี่กูแพ้แล้วเหรอ สนใจเสมอไหม
แบบไอ้มึงโดนด่าอย่าง
โอเค
โอเคผมสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วผมว่าชอบกดไลค์กด subscribe นะผมครั้งนี้ผมก็ฝ่ายชนะเหมือนเดิมนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย